สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวปู แบล็คเฮดทนไม่ไหว แอดมินด่วนแห่ให้กำลังใจแน่น หลังจากที่นักร้องดังปูแบบปูแบล็คเฮดมีอาการปวดหัวตัวร้อน เป็นไข้จับไข้ร้อนในท้องผูกวันโควิด สิบเก้า ต้องทำการตรวจหาเชื้อทันทีก็ไม่พบและได้พาตัวเองมานอนที่บ้านหลังแยกตัวออกจากแฟนสาวนุกซี่ ล่าสุดปูแบล็คเฮดเกิดอาการไข้สูง และหนาวสั่นอีกครั้งต้องหาหมอแอดมิททันทีโดยเผยว่าอยู่บ้านยังไข้สูงหนาวสั่นพอมาถึงมือหมอไม่มีไข้เหงื่อแตกไปอีก ประจำไข้กลัวหมอแต่ในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนที่นอนอีกรอบด้วยพร้อมด้วยการ swab test ไปอีกรอบเช่นกันผลก็เช่นเดียวไม่พบเชื้อสงสัยจะนอยเกินเหตุ แต่ก็ควรนะที่บ้านก็มีคนป่วยอยู่แล้วกลัวจะเอาอะไรแปลกปลอมไปเพิ่มให้นางไปอีกตอนนี้กลายเป็นว่า คนป่วยต้องมาดูแลคนน้อยกว่า ซึ่งก็เดาไปเองว่าไข้หวัดใหญ่หรือไข้เลือดออกนี่แหละแต่ชัวร์ๆต้องมาดูผลเลือดจากเอ็กซเรย์พรุ่งนี้อีกที take care นะครับเพื่อนๆให้แข็งแรงและปลอดภัยนะครับท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก ก็ขอให้คุณปูหายไวๆแล้วกันนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ